มาถึงหน้างานแล้ว
ไป อ๋อ
ติดตั้งหน้าต่างแล้วบัดนี้ เมื่อวานก่อเสร็จแล้ว ยกหน้าต่างเก่าดีครับบานเก่าที่เอาออก ต้องติดตั้งก่อน
โอ้เว้ย
โอ้ข้างคุณเหรอ
ติดตั้ง
นั่นแหละ
บานเก่ายกสูงเนาะเพราะว่า
ตีมันบอก
บานแรกมันต่ำ
เออ
ระดับนี้
เอาเข้ามาในอีกเหรอ
ตีนก็นอกตีนมัน
เอ็นเลย
ก่อขึ้นมาอีก 3ก้อน
ของเราเลย
มันก็เสมอเลย
เสมอนั่น
นะรีโนเวทบ้าน
เอาอีกว่ะ
หลังเก่า
เสมอเศร้าเนาะ
แล้วเขาก็ยกหลังคาหลังใหม่ให้มันสูงเนาะ
มันก็พอดีกับปูนเลย
แต่ก่อนหลังคามันจะเป็นแนวเห็นไหมครับปูนเก่านะ นี่เขายกขึ้นอีก
เสมอกันเลยเด้
ก็ติดให้หมดแล้วก็ฉาบนี่ ห้องน้ำนี่ก็ฉาบแล้วก็เดี๋ยวมีฝ้ามีอะไรอีก เปิดได้อยู่ปะ
เดี๋ยวเลิก
สวยปะ สวยเลย
โอ้ย
สวยกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว หรือของเก่าทำใหม่มันก็ยากกว่าทำใหม่นะครับ ทำใหม่มันง่ายกว่าแต่ว่าเฮ็ดของเก่าเอาของเก่ามาต่อทำใหม่ยากงานมันจะยากกว่า แต่ก็ทำได้นะครับไม่เกินความสามารถ
โอ้ย
ฮะ
โอ้ย
บ่ได้เลยตอกไว้สิก้อนละหัวมันนะ ตอกล้างมันนะตอกล้างแล้วก็มัดใส่เหล็กหัน เอาไม้ตอกใส่ล้างหันแล้วก็มัดใส่ตะแกรงหัวหันแล้วก็ก้อละบัดนี้ เอาปล่อยเด้อเฮิมเด้อ
โอ้ยแม่นตึก
แม่นบ่เฮ้ยเอ้ย
เอาไปแล้วนั่น
วายวายยาย
เอ้ยเนี่ยคือ
ความประมาท
คุณเคาะหัวไว้แล้วนี่
ว่า
ปูนไว้แล้ว
เดี๋ยวเอาเซฟที่สุดเดี๋ยวมันล่วงมาแล้วมันสิงานเข้า
บอย
ขยายงานน่ะบ่ไหวเด้ <laughs> ฮะก่ออะไรเอาเต็มนี่เลยเดี๋ยวขึ้นไปก่อถึงหุ่นเด้อ
ตียัง
ตีไหม
ก็ต้องจ้า
เดี๋ยวขึ้นไปก่อข้างบนนี่ครับ เมื่อคืนเมื่อวานไม่เสร็จปูนหมดจะผสมก็กระเทินเหลือก้อนเดียวก็เลยเดี๋ยวจะก่อวันนี้เพิ่ม
เออ เล่นโม้
แล้วก็อีกข้างนี้นะอีกข้างนี้ข้างนี้ แล้วคุณไปก่อให้เต็ม แล้วก็ฉาบ แม่นปะได้ฉาบอยู่ป่ะนี่แล้วก็ ติดตั้งหน้าต่างสองบาน สองบานแล้วก็เดี๋ยวจะทำการ ก่อขึ้นเนี่ย ก่อตามรอยเดิมเนี่ยมันยากนะครับมันไม่เหมือนเราก่อใหม่ เนี่ยต้องอุดรูพวกเนี้ย ที่เคาะมาเสริมเสาแต่ก่อนเป็นเสาไอ เสาเล็กๆนะทีนี้เขาเสริมเสา ทำโครงขึ้นมาใหม่ งานก็เลยค่อนข้างที่จะหลายอย่างนะหลายขั้นตอน
มา
รีโนเวทตัวนี้ทำได้อีกเป็นหลังคนมั้งนี่ โทรศัพท์ก็คือซี่มือ
เอาตีตะปูตัวหนึ่งเข้ามาเนี่ยนะ ฮะ เราปล่อยมันไปหมดเลยเอาเนี่ยเข้ามา
ได้ปะ ผ่านแล้วเนาะอ่ะเดี๋ยวผมจะขึ้นไปละ เป็นของผมแล้วบัดนี้
โอ้ ตีมัน
เราจะขึ้นงานของเรา
เวทปูได้เลย มา
มันนะตกเมื่ออะไรอะไรไม่ได้
เอานี่เอานี่เอา แล้วคอยตัดเหล็กเต็มมุมนี่นะ
ฮะ
คอยตัดเหล็กเต็มมุมนี่
เออให้มันตั้งทึ่งนี้ได้ค่อยสิเชื่อมใส่ทึ่งนี่ ตั้งใส่ทึ่งนี่บ่
เออ
เออทึ่งนี่เอาเหล็กไม่ค่อย คือว่าอันนี้ก็สองก้อนแม่นบ่ พ่อบ่นี่
แต่ก็
สองก้อน
เพิ่นบ่ให้สุดเด้เพิ่นสิให้มันระบาย มันเป็นอันนี้มันเป็นห้องน้ำนะครับนี่ เป็นห้องน้ำเพิ่นบ่อยากก่อทึบนะ คือให้มันพ้นสายตาอะไรเดี๋ยวเขาจะรับเป็นช่องระบาย
ไฟเด้อครับ เนี่ยไฟอยู่ข้าง
ครับ ทำงานกันต่อ กรอก กรอก แบ่งงานกันตามหน้าที่ เร่งมือเดี๋ยวจะจบงานนี้เลยเดี๋ยวจะไปเทพื้นบ้านน้องสาวอีกแล้ว เทพื้นไว้เลยเดี๋ยวก็จะไป ก่ออีกบ้านหลังหนึ่งไว้โอ้ย งานเยอะนะครับก็ถือว่าโอเคนะมีงานเรื่อยๆมีรายได้เข้ามาตลอด ก็ขอบคุณแหละเจ้าของบ้านทุกท่านแหละที่ไว้ใจ ทีมงานพวกเรา หยอดปูนลงก่อน
เอียงอยู่ครับ เอียง เอียงก็ที่แล้ว ก็ก่อนหมู่บ้าน
นี่บ่ กรอกปูนให้เต็มก่อนครับ อ่ะเสร็จแล้วตรงนี้เต็มแล้วเดี๋ยวผมจะไปขึ้น ฝั่งโน้นต่อนะครับอีกแถวหนึ่ง นี่ด้านนี้ขึ้นด้านนี้ไปนี่
เราให้เราผู้จัดการ
ก็เริ่มก่อแล้วเอาอิฐโปะแล้ว
ผู้อยากตายข้าอุดรอยู่
เริ่มเอาอิฐโปะแล้วก่อนะครับ นี่ คือก่อให้เต็มนะ ก่อให้เต็มเต็มใส่หน้าต่างอีกบานหนึ่งแล้วก็ก่อให้เต็มเต็มแล้วก็ข้างหลังหน้าต่างนี่จะใส่เป็นกระจก นะบล็อกกระจก เพิ่มความสว่างให้ห้องครัว อันนี้มันเป็นห้องครัวนะครับนี่ เดี๋ยวผม เนี่ยเจ้าอันนี้ให้เขาได้คอยสิลงและใหญ่นั่งลานทุกคนไปอยู่ฟังคุณก่อนบัดนี้ <coughs> ปล่อยได้อยู่บ่
โอ้ยรู้นะ
ปล่อยเธอปล่อยฉันไป อ่ะ โอเค ย้ายนั่งร้านก่อน ลงมาแล้วเดี๋ยวจะทำการย้ายนั่งร้านก่อนนะครับทุกท่าน ทางนี้ก็เบิ่งก่อนใส่หัวใส่ละ โปะรูก่อนปิดรูก่อนปิดร่องก่อน จะเอ มีใครอยู่ไหมเอ่ย
มีผีบ้า
จะเอไว้เห็นแล้วครึ่งหน้า
มีตกใจนะว่าผีอ่ะ
<laughs> อ่ะ ที่ตั้งตัวนี้นะครับเดี๋ยวทำการ ใส่อีกบานหนึ่งเนาะ ตักหน้าต่างนะครับอันนี้บานแรกใส่ไปก่อนเดี๋ยวใส่ปูนอุดไปก่อนให้มันแข็งๆก่อน เนี่ยมันมีตะปูของเดิมเขาแหละนี่ รื้อมาแล้วก็ใส่ ไม่ได้ทำอะไรเลยนะ เหลืออีกบานหนึ่งนะเดี๋ยวจะใส่อีกเทื่อหนึ่งนะครับเอา ตอนนี้ก็เตรียมเพิ่นก็เคลียร์พื้นที่ก่อน ตั้งนั่งร้านอีกจะสุดหนึ่งก่อน ครับ